EP 96 หมู่บ้านหลอนซ่อนคำสาป เสียงลมพัดหวีดหวิว พาเอากลิ่นดินชื้นลอยอบอวลอยู่ในอากาศ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา หมู่บ้านห้วยซ่อน เป็นหมู่บ้านที่ถูกผู้คนละทิ้งไปนานหลายสิบปี บ้านไม้เก่าทรุดโทรมยังคงตั้งอยู่กลางทุ่งรกร้าง ต้นไม้ขึ้นปกคลุมจนเหมือนถูกกลืนหายไปในป่า ชาวบ้านใกล้เคียงเล่าว่า ที่นี่ไม่ได้ถูกทิ้งเพราะความยากจนหรือภัยธรรมชาติ แต่เพราะคำสาปเก่าแก่ที่ฝังรากลึกในผืนดินและวิญญาณของผู้คน เมื่อกว่า 40 ปีก่อน หมู่บ้านห้วยซ่อนเป็นชุมชนเล็กๆ ที่สงบสุข ผู้คนทำไร่ทำนาเลี้ยงชีพ แต่คืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ หญิงสาวคนหนึ่งชื่อคำแก้ว หายตัวไปกลางทางขณะกลับจากทุ่งนา ผ่านมาหลายวัน ร่างของเธอถูกพบอยู่ริมห้วย ในสภาพศพถูกกรีดเป็นรอยยาว เหมือนถูกใครบางคนทำพิธีกรรม เรื่องไม่จบเพียงเท่านั้น ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มตายอย่างผิดธรรมชาติ บ้างหายตัวกลางดึก บ้างถูกพบแขวนคอตายใต้ต้นไม้โดยไม่มีเหตุผล ครอบครัวแล้วครอบครัวค่อยๆ ย้ายหนีออกไป จนในที่สุดทั้งหมู่บ้านร้างผู้คน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ก่อนหมู่บ้านจะถูกสร้าง มีการขุดพบหีบไม้โบราณฝังอยู่ใต้ดิน ข้างในมีเศษผ้าแดง ข้าวของแปลกประหลาด และหัวกะโหลกมนุษย์ แต่ชาวบ้านไม่สนใจ กลับเอาของพวกนั้นไปเผาและทิ้งไว้ เพราะคิดว่าเป็นของเก่าไม่มีค่า หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นต่อเนื่อง ไม่ว่าผู้ใดพยายามตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ก็จะเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ เห็นเงาคนเดินตาม เหยียบพื้นดิน แล้วเหมือนมีเสียงคร่ำครวญดังขึ้นมาจากใต้ดิน ปี 2547 มีกลุ่มวัยรุ่นจากตัวเมืองพะเยาเดินทางไปสำรวจหมู่บ้าน พวกเขาเล่าว่า คืนแรกที่ไปกางเต็นท์อยู่ตรงลานบ้านร้าง เสียงระฆังเล็กๆ ดังขึ้นเองกลางดึก ทั้งที่ไม่มีใครพกติดตัว พอหันไปมอง กลับเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดผ้าซิ่น ยืนอยู่ข้างยุ้งข้าวเก่า หนึ่งในกลุ่มเริ่มสติแตก ร้องกรี๊ดแล้ววิ่งหนีออกมา เขาเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเป็นภาษาเหนือว่า บ่ควรมายุ่ง คืนของเฮา ออกไป หลังจากกลับออกมาได้ คนคนนั้นมีอาการคลุ้มคลั่ง พูดซ้ำประโยคเดิมอยู่นานหลายเดือน ก่อนจะเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ แม้หมู่บ้านจะถูกปล่อยทิ้งร้าง แต่ก็ยังมีนักล่าผีและคนชอบเรื่องสยอง พยายามเข้าไปท้าทาย บางรายกลับออกมาไม่ได้ หรือหายไปไร้ร่องรอยจนถึงทุกวันนี้ ทุกค่ำคืน หากใครขับรถผ่านเส้นทางที่ตัดผ่านใกล้หมู่บ้าน จะเห็นไฟตะเกียงส่องวาบวาบอยู่ในความมืด คล้ายมีใครเดินเฝ้าอยู่เสมอ และชาวบ้านรอบๆยังเตือนว่า ห้ามขุดดินในหมู่บ้านห้วยซ่อน เพราะนั่นคือที่อยู่ของผู้ถูกสาป นี่คือเรื่องจริงที่ยังมีคนพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน หมู่บ้านห้วยซ่อนยังคงเป็นพื้นที่ต้องห้าม ไม่ปรากฏบนแผนที่อย่างเป็นทางการ แต่หากคุณกล้าพอที่จะลองไปเยือน บางทีอาจได้ยินเสียงกระดิ่งเรียกวิญญาณดังขึ้นมาต้อนรับ กลางค่ำคืน ฝนพรำเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบจากฟากฟ้า กลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในพะเยาจำนวน 4 คน ตัดสินใจเดินเข้ามาในหมู่บ้านห้วยซ่อน เพราะอยากพิสูจน์ว่าคำเล่าลือเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทันทีที่พวกเขาเดินพ้นแนวป่ามายังตัวหมู่บ้าน เสียงจิ้งหรีดและกบเขียดที่ควรจะดังกลับเงียบสนิท บรรยากาศชวนขนลุก จนนัดหนุ่มคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาเบาๆ นัด ทำไมมันเงียบผิดปกติวะ เหมือนป่าตายไปแล้วทั้งป่า แอน อย่าพูดสิ มันยิ่งทำให้กลัวนะ ทั้งสี่คนเดินไปจนถึงบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งที่ยังพอมีหลังคาอยู่ พวกเขาตัดสินใจใช้เป็นที่พักชั่วคราว จุดไฟฉายแล้วนั่งรวมกันตรงห้องโถง ฝุ่นคละคลุ้ง กลิ่นอับเหมือนของตายเน่าอบอวล เวลาประมาณตี 2 บอสได้ยินเสียงเหมือนใครลากโซ่จากใต้ถุนบ้าน เขารีบปลุกเพื่อนๆมาฟัง แต่พอทุกคนเงียบเสียงนั้นก็หายไป ทันใดนั้นไฟฉายที่ตั้งไว้กระพริบติดติดดับ เผยให้เห็นเงาคนผมยาว ยืนอยู่ตรงมุมห้อง ทุกคนชะงักหายใจไม่ทั่วท้อง เม เสียงสั่น เฮ้ย เมื่อกี้พวกแกเห็นเหมือนฉันไหม นัดยกไฟฉายส่องไปตรงมุมนั้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่แล้ว เหลือเพียงฝุ่นหนาทึบกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ รุ่งเช้า ทั้งสี่คนเดินสำรวจรอบหมู่บ้าน พบศาลเก่าๆตั้งอยู่ริมห้วย ข้างในมีเศษผ้าแดงขาดรุ่งริ่ง และกะโหลกสัตว์ที่ขึ้นราเต็มไปหมด แอนเผลอหยิบเศษผ้าขึ้นมาดู แต่ทันทีที่เธอแตะต้อง เสียงระฆังเล็กๆ ดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ ชาวบ้านแก่ๆคนหนึ่งที่เดินผ่านมาโดยบังเอิญ เขามีหน้าที่เฝ้าสวนอยู่นอกหมู่บ้าน รีบตะโกนเตือนว่า ชายชรา อย่าจับของพวกนั้น ของต้องห้าม ของคำแก้ว คนที่แตะต้องมันจะตามไปหาทุกคืน จนกว่าจะได้คืนเลือด ทุกคนยืนนิ่ง ใบหน้าซีดเผือด ชายชราส่ายหัวแล้วพูดต่อว่า หลายคนแล้วที่ลองเข้ามา สุดท้ายไม่ได้กลับออกไป ทั้งสี่คนหลังจากถูกชายชราเตือนก็ใจไม่ค่อยดี แต่ก็ยังตัดสินใจพักต่ออีกคืน เพราะอยากหาคำตอบ และพวกเขาเชื่อว่า บางทีสิ่งที่เจออาจเป็นแค่ภาพหลอนหรือเรื่องเล่าชาวบ้านเท่านั้น คืนนั้นลมแรงกว่าปกติ เสียงหลังคาบ้านไม้สั่นเอียดอาด ไฟฉายที่ตั้งไว้ดับไปเองเหมือนถูกใครเป่า แอนซึ่งเผลอเก็บเศษผ้าแดงกลับมาแอบใส่ในกระเป๋า ได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู เอาคืนกู เธอตกใจหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ นอกจากผนังบ้านผุๆ ประมาณเที่ยงคืน บอสได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่ใต้ถุนบ้าน คล้ายคนเดินลากขาไปมา เขากับนัทตัดสินใจส่องไฟฉายลงไป แต่เห็นเพียงดินโคลนกับไม้เสื่อมโทรน แต่ว่าเสียงนั้นยังคงดังชัดเจน ทันใดนั้นทั้งคู่ก็เห็นเงาดำรูปร่างผู้หญิง ค่อยๆคลานออกมาจากมุมใต้ถุน ศีรษะห้อยต่ำ ผมยาวปกหน้า ข้อมือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยผ้าแดงเปื้อนเลือด นัดเสียงสั่น แอน เม รีบขึ้นไปข้างบนเลย แอนเริ่มกรีดร้อง เพราะในมือเธอกระเป๋าที่ใส่ผ้าแดงอยู่สั่นเองเหมือนมีแรงดึง เธอโยนมันลงพื้นทันที แต่เศษผ้านั้นกลับคลี่ออกเองเหมือนมีชีวิต เสียงผู้หญิงดังขึ้นรอบบ้าน แผ่วเบาแต่ชัดเจน เลือดของกู คืนมา หน้าต่างบ้านเปิดออกเอง ลมแรงพัดจนประตูตึงโครม เงาผู้หญิงในชุดซิ่น เปื้อนดิน ค่อยๆปรากฏกลางห้อง แววตาขุ่นมัวและเต็มไปด้วยความเคียดแค้น เม ตัวสั่นจนพูดแทบไม่ออก พวกเราไม่น่ามาที่นี่เลย บรรยากาศในบ้านเย็นเยือกเหมือนถูกแช่แข็ง นัดคว้าแขนเพื่อนๆแล้วตะโกน นัดหนีออกไปเดี๋ยวนี้ ทั้งสี่วิ่งฝ่าความมืดออกจากบ้าน เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะหญิงสาวยังตามมาจากด้านหลัง พวกเขาวิ่งจนถึงลานศาลเก่า ร่างวิญญาณคำแก้วปรากฏตรงนั้นพอดี ดวงตาเธอจับจ้องไปที่แอนผู้เดียว เธอชี้นิ้วเปื้อนเลือดแล้วกระซิบ คืนของกูมา ไม่งั้นมึงออกไปจากที่นี่บ่ได้ ลมหนาวกลางดึกพัดแรงจนต้นไม้ครวญครานราวกับร้องไห้ ทั้งสี่คนหอบเหนื่อยยืนตรงศาลเก่า เสียงหัวเราะเย็นเยือกของคำแก้วดังสะท้อนรอบตัวพวกเขา ราวกับทุกทิศทุกทางมีเธออยู่ บอสพยายามหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดขึ้นเสียงสั่น บอส เราต้องหาทางออกจากที่นี่ ถ้าไม่ทำอะไรคืนนี้ พวกเราตายหมดแน่ ทันใดนั้น ชายชราที่เคยเตือนเมื่อวาน เดินเข้ามาพร้อมตะเกียงในมือ แสงไฟส่องให้เห็นร่องรอยบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชายชรา กูเตือนแล้ว แต่พวกเอ็งบ่ฟัง คำแก้วมันตายเพราะถูกคนในหมู่บ้านฆ่า ฝังทั้งเป็นพร้อมผ้าสะกดวิญญาณ พอพวกเอ็งไปแตะต้อง ผีมันเลยได้แรงออกมาอีกครั้ง เม งั้นเราต้องทำยังไงถึงจะออกไปจากที่นี่ได้ ชายชราหันมามองแอนที่ตัวสั่นก้มมองไปยังกระเป๋าที่เคยใส่ผ้าแดง ก่อนจะพูดเสียงหนักแน่น ชายชรา มีคนเดียวเท่านั้นที่ต้องคืนมัน คนที่แตะต้องของต้องห้าม กลางลานศาลเก่ามีการขุดหลุมเล็กๆขึ้นตามคำแนะนำ ชายชราบอกให้แอนถือผ้าแดงที่เก็บไว้ แม้เธอจะกลัวจนมือสั่น แต่ก็ยอมทำ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว
เอาคืน เอาคืน ทันใดนั้น ดินใต้หลุมสั่นไหว ควันดำลอยขึ้นพร้อมร่างคำแก้วที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากเงามืด ตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธ เธอคืบคลานเข้าใกล้แอน คำแก้ว เสียงแตกพร่า เลือดของกู มึงเอาไป มึงต้องคืนชีวิตกู แอนกรีดร้อง น้ำตาไหลพราก แอน ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันจะคืนให้ เธอโยนผ้าแดงลงในหลุม แต่ร่างคำแก้วยังไม่หายไป กลับกรีดร้องเสียงหลอน สะท้อนสะเทือนทั้งหมู่บ้าน จนพื้นดินสั่นสะเทือน ชายชราตะโกน ชายชรา มันต้องได้เลือดคืนด้วย ให้เลือดแตะผ้าเดี๋ยวนี้ แอนกัดฟัน ใช้มีดปาดที่ฝ่ามือ หยดเลือดไหลลงบนผ้าแดงทันที ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบ ไฟตะเกียงดับลง ร่างคำแก้วหยุดนิ่ง ก่อนค่อยๆสลายเป็นเถ้าควัน หายไป เสียงคร่ำครวญแผ่วเบาดังขึ้นครั้งสุดท้าย กูได้คืนแล้ว ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านทันที บรรยากาศหนักอึ้งเหมือนถูกปลดปล่อย วิญญาณที่ถูกกักขังมานานหลายสิบปีได้หลุดพ้น ท้องฟ้าเริ่มสว่าง แสงอาทิตย์อุ่นๆ ส่องเข้ามาเป็นครั้งแรกหลัง 3 คืนสุดสยอง ทุกอย่างดูเงียบสงบเหมือนหมู่บ้านที่ไร้ชีวิตอีกครั้ง ชายชราหันไปพูดกับพวกนักศึกษาทั้งสี่ ชายชรา ไปจากที่นี่ซะ อย่ากลับมาอีก หมู่บ้านห้วยซ่อนบ่มีคนควรอยู่อีกต่อไปแล้ว พวกเขาออกจากหมู่บ้านด้วยร่างกายที่ยังมีบาดแผลและหัวใจที่บอบช้ำ แต่สิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำตลอดไป คือเสียงกระซิบจากเงามืดที่พวกเขาไม่มีวันลืม